ในทางฟิสิกส์แล้ว พลังงานคือหมายถึงความสามารถซึ่งมีอยู่ในตัวสิ่งที่อาจให้พลังงานได้ จะเป็นกำลังงานที่ช่วงหนึ่ง หรือระยะทางหนึ่งมีค่าเป็นจูล ในทางฟิสิกส์แล้วพลังงานเป็นหนึ่งในคุณสมบัติเชิงปริมาณพื้นฐานที่อธิบายถึงระบบทางกายภาพ หรือสถานะของวัตถุ พลังงานสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ ได้หลายรูปแบบ แต่ละที่อาจจะชัดเจนมากและสามารถวัดได้ในหลายแบบที่แตกต่างกันไป กฎของการอนุรักษ์พลังงานระบุว่า พลังงานทั้งหมดของระบบที่สามารถเพิ่มหรือลดได้ โดยการถ่ายโอนหรือออกจากระบบเท่านั้น พลังงานทั้งหมดของระบบใด ๆ ก็สามารถคำนวณได้เช่นกัน โดยการรวมกันอย่างง่ายๆ เมื่อมันประกอบด้วยชิ้นที่ไม่มีการปฏิสัมพันธ์ทั้งหลาย หรือมีหลายแบบของพลังงานที่ต่างกันไป รูปแบบของพลังทั่วไป ประกอบด้วยพลังงานจลน์ของวัตถุเคลื่อนที่ พลังที่แผ่รังสีออกมา ทั้งแสงและการแพร่รังสีของแม่เหล็กไฟฟ้าอื่นและประเภทอื่นๆต่างๆ ของพลังงานศักย์เส้นแรงโน้มถ่วง ความยืดหยุ่นประเภททั่วไปนั่นแหละ ถ่ายโอนและการเปลี่ยนแปลงพลังงานประกอบด้วยการกระบวนการ เช่นการให้ค่าความร้อนวัตถุ การปฏิบัติงานทั้งหมดกลไกบนวัตถุการสร้างหรือการใช้พลังงานไฟฟ้า และปฏิกิริยาทางเคมีจำนวนมากนั่นแหละครับ เอาล่ะ เมื่อพูดถึงพลังงานแล้วจะแนะนำพลังงานจาก พวกที่เป็นอันตรายอันตรายหน่อย ทั้งในนวนิยายเกมหรือหนังอะไรอย่างนี้แหละ เข้าใจไหม เอาล่ะ อย่างแรกเลย หนึ่ง พลังงานในชีวิตจริง พลังงานนิวเคลียร์ Nuclear Energy พลังงานแห่งการสร้างสรรค์และทำลายล้าง ในด้านคุณสมบัติของมันคือ เกิดจากกระบวนการฟิวชั่นแยกของนิวเคลียสหรือฟิวชั่นการรวมกันของนิวเคลียสปลดปล่อยพลังงานจำนวนมากมหาศาลในช่วงเวลาระยะสั้นๆเท่านั้น ต่อมาก็ใช้เป็นพลังงานโรงไฟฟ้านิวเคลียร์และเป็นอาวุธทำลายล้างระเบิดนิวเคลียร์นั่นเอง ต่อมาก็เป็นวิธีการใช้งานของมัน หนึ่ง อย่างแรกเลยใช้ในระเบิดปรมาณูเช่น Little Boy และ Fat Man ซึ่งทำลายโฮโรชิมาและนางาซากิมาเรียบร้อยแล้ว สอง ใช้ในอาวุธไฮโดรเจนซึ่งสามารถทำลายเมืองทั้งเมืองได้ในการระเบิดครั้งเดียวเท่านั้น สาม ใช้ในเครื่องยนต์ฟิวชั่นของยานอวกาศในอนาคตที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้าแหละ ผลที่ตามมาก็คือคลื่นกระแทก Biowave ทำลายทุกสิ่งในรัศมีหลายกิโลเมตร การแผ่รังสีทำให้เกิดมะเร็งและกลายพันธุ์ได้ สาม กัมมันตภาพรังสีตกค้างทำให้พื้นที่ที่ไม่สามารถอยู่อาศัยได้นั่นแหละ สามารถเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตได้นะ ถ้าอย่างเหตุการณ์แล้วก็มันมีหลายเหตุการณ์นะอย่างเช่น หนึ่งเก้าแปดหก เครื่อง ปฏิกรณ์นิวเคลียร์ระเบิดทำให้เกิดรังสีจำนวนมาก อย่างต่อมาก็ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ระเบิดไฮโดรเจนที่ใหญ่ที่สุดที่เคยทดสอบมา มีพลังเทียบเท่าประมาณ ห้าสิบ เมกะตันนั่นเอง ถือว่าเยอะอยู่นะ ปฏิสสาร พลังแห่งการทำลายล้างแบบสมบูรณ์ที่สุด ด้านคุณสมบัติของมันจะเป็นการสสารที่มีจุดตรงข้ามกับสสารปกติเช่นโปรตอนกับแอนติโปรตอน เมื่อสัมผัสกับสารสสารปกติแล้วจะเกิดการทำลายล้างกันเองและปล่อยพลังงานออกมาแบบเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย วิธีใช้งานของมันเหรอก็คือใช้เป็นพลังงานเพลิงสำหรับยานอวกาศ ใช้ในอาวุธปฏิสสารที่มีพลังทำลายล้างเหนือกว่าระเบิดนิวเคลียร์ ผลกระทบ ปฏิสสารหนึ่งกรัมสามารถสร้างพลังงานเทียบเท่าระเบิดนิวเคลียร์ขนาดใหญ่ได้เลย และก็สามารถทำให้เมืองทั้งเมืองหายไปได้ในการระเบิดเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ถ้าอยากเหตุการณ์หากมีอาวุธปฏิสสารจริงๆขึ้นมาแล้วก็โลกสามารถถูกทำลายด้วยระเบิดขนาดเล็กก็ได้นะ โอ้โหถือว่าอันตรายสุดๆเลย ต่อมา Dark Energy หรือพลังงานของความมืด พลังลึกลับที่สามารถขยายจักรวาลไปกว้างไกลได้ คุณสมบัติของมันคือเป็นพลังที่ทำจักรวาลขยายตัวอย่างรวดเร็วมากที่สุด คิดเป็น หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานทั้งหมดในจักรวาล โอ้ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ ผลกระทบเหรอ ถ้าควบคุมได้อาจใช้เพื่อเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของอวกาศ และก็อาจนำไปสู่การสร้างอาวุธแห่งการขยายจักรวาล ที่สามารถเสกจักรวาลออกมาเป็นเสี่ยงๆได้เลยนั่นเอง ถือว่าอันตรายอยู่พอสมควรเลยนะพลังงาน Dark Energy เนี่ย ที่อาจจะเป็นที่หนึ่งก็ได้นะ อย่างต่อมาคือพลังงานในพวก light novel หรือพวกมังงะหรืออนิเมะ พลังงานจักรวาล Cosmic Energy พลังแห่งเทพเจ้า คุณสมบัติของมันคือเป็นพลังที่มาจากเอกภพโดยตรง สามารถควบคุมอวกาศความเป็นจริงและพลังงานทุกรูปแบบได้ ตัวอย่างพลังงานจักรวาล Infinity Stone จาก Marvel ควบคุมเวลาความเป็นจริงพลังงานวิญญาณ Omega Force จาก ดี ซี พลังที่ทำให้ดาร์กไซด์เป็นสิ่งมีชีวิตระดับจักรวาลได้ ผลกระทบของมันก็คือสามารถลบล้างสิ่งมีชีวิตทั้งหมดของจักรวาลได้เช่นการดีดนิ้วของธานอส สามารถเปลี่ยนแปลงกฎของฟิสิกส์ก็ยังได้ ต่อมาพลังงานฮงไก Energy จากฮงไก Impact สาม พลังงานที่สามารถทำลายทุกสิ่งได้ ในด้านคุณสมบัติของมันคือเป็นพลังงานที่มาจากฮงไค สิ่งมีชีวิตระดับจักรวาลที่มุ่งทำลายอารยธรรมมนุษย์ เฮเชอร์สามารถควบคุมพลังนี้ได้ในระดับต่างกัน เฮเชอร์ที่ทรงพลังที่สุดก็คือ Herrscher of the End สามารถลบล้างมนุษย์ทั้งหมดได้ Herrscher of Corruption ควบคุมข้อมูลทั้งหมดของบนโลกยังได้ ผลกระทบของมันคือโลกสามารถถูกลบล้างจากการมีอยู่ได้ในพริบตา การบิดเบือนความเป็นจริงก็ยังทำได้เลย พลังงานในเกม The Life Stream Final Fantasy พลังชีวิตของโลกคุณสมบัติของมันคือ พลังวิญญาณของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด สามารถถูกนำไปใช้สร้างหรือทำลายได้ ตัวอย่างพลังของ Life เอ่อ Life Stream อย่างเช่นของเซฟิรอสเนี่ยสามารถดึงพลังจาก Life Stream เมื่อทำลายดาวได้ Holy พลังที่สามารถต่อต้านการทำลายล้างของเมทัลได้ ผลกระทบของมันก็คือ สามารถทำให้ดาวทั้งดวงล่มสลายได้เลย ต่อมา The Void จาก Warhammer สี่สิบ หมื่น พลังของโคนอสคุณสมบัติของมันคือเป็นพลังงานที่มาจากมิติมืดที่เต็มไปด้วยปีศาจโคนอส God สามารถใช้พลังนี้เพื่อทำให้จักรวาลล่มสลายได้ ผลกระทบของมันคือทำให้จิตใจของมนุษย์แตกสลายก่อให้เกิดสงครามที่ไม่มีวันที่สิ้นสุดได้เลย ส่วนสรุปแล้ว พลังงานที่ทรงพลังและอันตรายที่สุดในแต่ละบทจะมีอะไรบ้าง ของโลกจริงคือปฏิสสารสามารถเกิดขึ้นได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่หักล้างอะไรทั้งสิ้น ต่อมาคือในแบบเกมคือฮงไก Energy พลังทำลายล้างโลกได้ทันที ต่อมาของเกมอีกอันหนึ่งคือ The Void จาก สี่สิบ หมื่น เค หรือ Warhammer สามารถกลืนกินจักรวาลทั้งหมดได้ ส่วนนิยาย The One Power ควบคุมกฎแห่งธรรมชาติได้ ทั้งหมดนี้เป็นพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือทำลายจักรวาลได้ นั่นแหละครับ ฮงไค Energy คืออะไร มันคือพลังงานแห่งการล่มสลาย คือพลังงานเชิงจักรวาลที่มีความตั้งใจในการทดสอบและทำลายอารยธรรม ทุกครั้งที่อารยธรรมก้าวหน้า จนถึงระดับหนึ่ง ฮงไคจะปรากฏตัวเพื่อทำลายมัน เป็นพลังมีเจตจำนงของตัวเองเรียกว่า Will of Honkai ไม่ใช่พลังธรรมชาติแต่เป็นความฉลาดของ Cosmic Force หากล่ะ สามารถปลุกผู้ที่เหมาะสมให้กลายเป็น Herrscher ซึ่งเป็นตัวแทนของมันได้ คุณสมบัติของ Honkai Energy คุณสมบัติอย่างแรกเลยอันตรายสูงมากและรายละเอียดสามารถบิดเบือนกฎฟิสิกส์ได้ทำให้สิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์หรือแตกสลายก็ยังได้ บิดเบือนความเป็นจริง เปลี่ยนโลกจิตใจหรือแม้แต่ประวัติศาสตร์ก็ยังทำได้วิวัฒนาการอย่างไร้ขีดจำกัด สร้างสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังเช่น Herrscher และ Herrscher Core สามารถตัดขาดจากจักรวาลได้ โลกที่พ่ายแพ้ให้แก่ฮงไคจะถูกตัดขาดจาก Tree of Origin หรือต้นไม้แห่งปัญญา Herrscher คืออะไร Herrscher คือตัวแทนของฮงไคที่ถูกปลุกโดยเจตจำนงแห่งฮงไคเพื่อทำลายอารยธรรม มีพลังเฉพาะตัวที่อันตรายมากระดับทำลายโลกได้ Herrscher ของบีโลเนีย ควบคุมฟิสิกส์สร้างอาวุธได้ระดับยุทธศาสตร์ Herrscher of Void เคียนาหรือชิน ควบคุมมิติวาร์ปสร้างหรือ black hole ได้ ล้างเมืองก็ยังได้ Herrscher of the End เคียนาหลังเสร็จสิ้นภารกิจ หรือ Finally หรือขั้นสุดท้ายแล้ว จุดจบของทุกสรรพสิ่ง สามารถลบล้างโลกทั้งใบจากการมีอยู่ได้ Herrscher of Corruption กลืนกินจิตใจผสมข้อมูลลบตัวตนจากโลกได้ ทำลายล้างโครงสร้างข้อมูลของโลกยังได้เลย Will of Honkai Honkai God เจตจำนงแห่งฮงไค สิ่งที่ควบคุมฮงไคหรือเฮเชอร์ทุกคน และตัดสินว่าอารยธรรมควรอยู่หรือตาย มีลักษณะคล้าย เอ ไอ ระดับจักรวาลหรือพระเจ้าแห่งการรีเซ็ต มันติดอยู่กับมนุษย์ผ่านเสียงอยู่ในหัวหรือการปลุกพลัง ส่วนคำพูดเด่นๆที่เราจำกันได้คือ พวกเจ้าทะเยอทะยานเกินไปแล้ว โลกใบนี้จะต้องถูกลบล้างซะ สำหรับกูเห็นแบบนี้แล้วก็ควยนะไอ้เหี้ย ระดับพลังระดับของฮงไค ระดับบุคคลเฮเชอร์ ระดับระดับ เอ ดี เนี่ยทำลายเมืองได้นะอันแรกอะระดับมิติ Herrscher of Void บิดเบือนมิติวาร์ปทั้งเมืองได้ ระดับข้อมูลความเป็นจริง Herrscher Corruption เปลี่ยนแปลงข้อมูลทั้งหมดพื้นฐานของโลก ระดับจักรวาล Herrscher of the End ลบโลกจากการมีอยู่ก็ยังได้ เบื้องหลังเชิงปัญญา Tree Origin หรือต้นไม้แห่งปัญญาและต้นไม่สิและน้ำแห่งปัญญามั้งไม่รู้ เป็นต้นอย่างแรกต้นไม้นะ ต้นไม้แห่งอารยธรรมทุกโลกที่สามารถก้าวข้ามฮงไคได้จะกลายเป็น World Bubble หรือโลกฟองสบู่ที่แข็งแกร่งมากฮงไคเป็นเหมือนบททดสอบของต้นไม้ว่าโลกไหนควรจะอยู่รอด และแม่น้ำแห่งปัญญาจะเรียกอย่างนี้ได้ไหมกูเรียกไม่ค่อยถูกเลยอะไม่ค่อยเก่ง มิติลึกลับที่เต็มไปด้วยฟองโลกหรือ World Bubble ที่ล่มสลายเพราะฮงไค ถ้าโลกใดแพ้จะถูกทิ้งไว้ที่นี่ โลกที่รอดจะก้าวขึ้นสู่ High Cloud ตัวอย่างเหตุการณ์สำคัญก็มีหลาย ๆ อย่าง Herrscher of Void หรือซิน ปรากฏในยุคของเคียนาแม่ของเคียนาเองทำลายเมืองหลายแห่งเปิดมิตูมิติไม่ใช่เปิดมิติ Black Hole รัฐบาลโลกเกือบเลิกสลายไปรอบหนึ่งละ Finale Arc Herrscher of the End ฮงไคเข้าสู่เฟสสุดท้าย พยายามรีเซ็ตโลก เคียนาใช้พลังของ Finale หรือพลังสุดท้ายต่อต้านเจตจำนงฮงไคเพื่อสร้างอนาคตใหม่เอง ความเชื่อมโยงเกี่ยวกับเกมชินและ Star Rail เกมซินคำว่าฮงไคไม่ปรากฏตรงๆ แต่แนวคิดเรื่องอย่างนี้มันเคยปรากฏมาแล้ว จะกลายเป็นการบททดสอบคล้ายฮงไค ตัวละครอย่างไรเดนและเคียนาและเอเชียมีแรงบันดาลใจเชิงข้ามโลกเหมือนกันฮงไค Star Rail ก็ไม่มีหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกันอยู่นะ คือสิ่งมีชีวิตระดับฮงไคที่เป็นตัวแทนเจตจำนงจักรวาล แนวคิดเรื่องการทำลายล้างเพื่อสร้างใหม่ Destruction Planet คือแนวคิดเดียวกับฮงไค ตัวละครอย่างเคียคับก้าหรืออีโร่พูดถึง Destiny และ Spirit เหมือนกับ Will of ฮงไค อย่างนี้เรียกว่าพลังงานฮงไคนั้นก็เป็นตัวอันตรายเช่นกันนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเราควรจะทำยังไงกันต่อดี อยู่ที่ความคิดของท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับ